สวัสดีค่ะ เบลบางกอกค่ะ
สวัสดีค่ะ ครีมบางกอกค่ะ
วันนี้เราสองคนนะคะ เอ๊ะ งง งงคืออยู่ตรงไหนคะเนี่ย
อยู่กันที่โครงการนาคนิวาสสามสิบเจ็ด ค่ะ เป็นทาวน์โฮมสามชั้น อันนี้เราก็อยู่กันที่ชั้นสามนะคะ
อ๋อ อ๋อ วันนี้เราเปิดตัวแบบงงๆ แบบว่าตกใจกันอย่างนี้เลยใช่ไหมคะอ่าแต่ว่าวันนี้เราจะพาไปชมบ้านโครงการนาคนิวาสสามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ แต่ว่าตัวบ้านแบบบ้านหรือว่าภายในเนี่ยเป็นยังไงนะคะ เราไปติดตามชมกันเลยค่ะโครงการนาคนิวาสสามสิบเจ็ด นะคะ จะเป็นบ้านทาวน์โฮม สาม ชั้นค่ะ มาในที่ดิน ยี่สิบแปด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบสาม ตารางเมตร ฟังก์ชัน สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ
และที่จอดรถตรงนี้นะคะ จอดรถได้หนึ่งคันค่ะ กว้างมากเลยนะคะ กว้างประมาณ สี่ เมตรค่ะ แล้วก็ยาว หก เมตรเลย จอดรถกระบะ จอดรถตู้ จอดรถ เอส ยู วี ได้หมดเลยค่ะ
อ่าซึ่งมีความตัวบ้านตัวโรงจอดรถเนี่ยมีความลึกเนอะสารถไซส์เล็กรถไซส์ใหญ่นะคะ สามารถจอดได้เช่นกันอ่า
ค่ะ ตัวพื้นนะคะ เราก็ทำเป็นทรายล้างไว้ให้นะคะ ทรายล้างเนี่ยแข็งแรงค่ะ ทนทานนะคะ ก็บ้านระดับ สิบ ล้านเขาก็ใช้กันนะคะ อันนี้สวยมากเลยค่ะ
นอกจากจะได้เรื่องของความสวยงามนะคะ ยังใช้งานเขาเรียกว่าประโยชน์ของการใช้งานก็ยังดีนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยพื้นทรายล้างเนี่ยช่วยกันลื่นได้ดีค่ะ ดูแลทำความสะอาดง่ายนะคะ แล้วก็แข็งแรงทนทานค่ะ แล้วก็ถัดมานะคะตรงนี้ค่ะพี่ครีม อันนี้เราทำเป็นระแนงบังสายตาให้แล้ว บางท่านนะคะชอบจัดสวนปลูกต้นไม้นะคะ ตรงนี้ก็ยังมีพื้นที่ที่ทำเป็นมุมสวนเล็กๆค่ะ หรือตอนสมัยนี้นะคะ เน้นเรื่องของการปลูกต้นไม้แนวตั้งอ่าอันนี้เราก็สามารถเอาต้นไม้เนี่ยมาแขวนตรงนี้ได้เลยนะคะทำเป็นสวนแนวตั้ง อันนี้ก็สามารถดีไซน์ได้ในพื้นที่ที่จำกัดค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะก็เข้ามาอยู่ภายในตัวบ้านแล้วนะคะพี่ครีม
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะเป็นส่วนของ living room ของชั้นหนึ่งนะคะ ซึ่งพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีขนาดประมาณ สามสิบ กว่าตารางเมตรเลยค่ะพี่ครีม
อืมกว้างมากเลยนะคะ
อ่าใช่ แล้วก็ตัวพื้นนะคะ เราก็ปูกระเบื้องแกรนิโตให้ใหม่นะคะ เป็นขนาด หกสิบคูณหกสิบ ค่ะ ส่วนตัวผนังนะคะ เราก็ทาเป็นสีโทนขาวให้ค่ะ ทำให้ภายในบ้านนะคะ ดูโปร่งมากขึ้นค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ด้านหลังนะคะ ก็ยังมีหน้าต่างค่ะ ที่เราดีไซน์ให้ใหม่นะ ก็คือทำให้ได้รับแสงธรรมชาตินะคะ เวลาแบบอยู่บ้านกลางวันอะไรเงี้ย เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องเปิดไฟนะคะ อันนี้เราก็จะได้แสงธรรมชาติเข้ามา
อ๋อค่ะ
ตรงนี้พี่ครีมกว้างมาก
ค่ะ
คือกว้างถึงขนาดที่ว่าเราอยากจะดีไซน์การตกแต่งบ้านแบบให้มัน modern ยังไงก็ได้นะคะ ปกติเนี่ยเวลาเราเดินเข้ามาใน living room นะคะ แล้วก็ขวามือเนี่ยเราก็จะเป็นส่วนของชั้นวางทีวีเนาะแบบตรงนี้ แบบซ้ายมือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบวางโซฟา แต่ว่าตรงนี้มันมีพื้นที่กว้างมาก แล้วก็ด้วยดีไซน์บ้านนะคะ เป็นแบบ modern ค่ะ สามารถดีไซน์ได้เลย ถ้าเป็นเบลนะ เบลอยากจะวางตรงนี้เป็นชั้นวางทีวี
อ๋อค่ะ
คือทำเป็นตู้ชั้นวางทีวีไปเลยนะคะ แล้วก็แบบวางติดทีวีขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยอาจจะทำเป็นแบบวางโซฟาตัวไซส์ใหญ่เลย คือแบบโอบอุ้มเลย อันนี้เราก็จะได้แบบ moment แบบเรานั่งดูทีวีแล้วก็แบบมองเข้าไปตรงนี้ได้นะคะ
อืม
ส่วนตรงด้านหลังด้านตรงที่ติดกับหน้าต่างนะคะ อาจจะทำเป็นมุมอ่านหนังสือก็ได้ค่ะพี่ครีม หรือว่ามีจัดมุมเล็กๆทำงาน หรือว่าวางส่วนของโต๊ะทานข้าวก็สามารถทำได้อ่าคือพื้นที่มันกว้างมากจริงๆ
ค่ะดีเลยนะ
แล้วก็มันความที่ตัวบ้านมันดู modern นะคะ มันสามารถ adapt ปรับเปลี่ยนได้ตามไลฟ์สไตล์ของคนอยู่เลยนะคะ พี่ครีมคะก่อนที่จะไปห้องครัวนะคะ เดี๋ยวเรามาแวะชมห้องน้ำกันก่อนนะคะ อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำชั้นหนึ่งค่ะ ซึ่งจะสังเกตว่ากว้างมาก กว้างถึงขนาดว่าเบลกับพี่ครีมเข้ามาแล้วคือ ยังยังมีพื้นที่เหลือเลยนะ จริงๆมันกว้างมากแบบบางทีถ้าบางท่านหรือว่าบ้านไหนที่มีผู้ใหญ่หรือว่าผู้สูงอายุคือสามารถขับวีลแชร์เข้ามาได้เลย
ใช่ เนอะค่ะ
ส่วนดีไซน์การตกแต่งของเรานะคะ อันนี้เราก็ปูกระเบื้องพื้นให้ใหม่นะคะ พร้อมกับผนังค่ะ อันนี้เราก็ปูให้ใหม่ด้วย อยากให้ช่างตากล้องถ่ายนิดนึง ก็คือตัวผนังตัวนี้เราดีไซน์นะคะ ก็คือใช้เป็นกระเบื้องลายหินนะคะ ซึ่งทำให้ห้องน้ำของเราเนี่ยดูมีมิติ ดูมีอะไร แล้วก็ดูแบบไม่ไม่เรียบจนเกินไปเนอะทำให้แบบดีไซน์การตกแต่งเนี่ยยังสวยงามด้วยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เราเปลี่ยนชุดสุขภัณฑ์ให้ใหม่ค่ะ เป็นของ American Standard ค่ะ แล้วก็ห้องน้ำชั้นหนึ่งอันนี้นะคะ เรามีจุด shower ให้ด้วย บางทีแบบบางท่านอยู่กันหลายๆท่านเนอะสมาชิกหลายคนค่ะ ก็สามารถแบ่งกันใช้คือลงมาใช้ห้องน้ำที่ชั้นหนึ่งได้ด้วยนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปดูห้องครัวกันค่ะ
ในส่วนของห้องครัวนะคะ จะเห็นได้ว่ากว้างมากเลยลูกก็สามารถวางไอซ์แลนด์ตรงนี้ได้
อ่าใช่ไหมคือแบบวางเป็นที่เตรียมอาหารอ่า
นะคะก็วางที่ทำอาหารโต๊ะตรงนี้ตัวใหญ่ได้เลยนะคะ
อ่า
แล้วก็ตรงนี้ค่ะเคาน์เตอร์เนี่ยก่อให้ใหม่แล้วนะคะ
ใช่เราทำให้ใหม่เลยใช่ไหมคะปูแบบว่าเป็นใส่บานปิดให้เรียบร้อยทำซิงค์ใช่ไหมเอ้ยทำซิงค์ล้างจานนะคะ
สวยเลย
แล้วก็อันนี้เรา top กระเบื้องให้แล้วนะคะ แล้วก็ตรงนี้ผนัง แล้วก็ปูกระเบื้องให้ด้วยนะคะเผื่อบางทีบางท่านทำกับข้าวหรือว่าเช็ดหรือว่าต้องดูแลทำความสะอาดนะคะอันนี้ก็สามารถดูแลได้ง่าย
ค่ะ แล้วก็อันนี้ดีเลยคือใกล้หน้าต่างนะคะเนี่ยเวลาเราทำอาหารเปิดหน้าต่างกลิ่นก็ออกข้างนอกเลยค่ะใกล้
อ่าคือระบายได้เลยเนอะเออ
ใช่ดีค่ะ
ตรงนี้เราก็มีจุดปลั๊กให้แล้วนะคะ ซึ่งอาจจะแบบถ้ามุมนี้พอดีก็อาจจะวางชุดเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ อย่างเช่นตัวเครื่องไมโครเวฟ
ตู้เย็น
หรือว่าเป็นตู้เย็นตู้เย็นขนาดใหญ่เนาะ คือกว้างมากนะ คือถ้าวางตู้เย็นแบบบานสวิงบานอย่างเงี้ยสองสองข้างอ่ะ คือสามารถวางได้เต็มเลย แล้วก็ยังมีพื้นที่ฝั่งนี้เหลืออีก คือมันกว้างมากจนไม่รู้จะวางอะไร
กว้างจริง
<laughs> ไม่รู้จะวางอะไรบ้างนะคะ คือถ้าสมมุติว่าใช้งานจริงๆเบลคิดว่ามันน่าจะตอบโจทย์สำหรับบ้านที่สมาชิกอยู่กันเยอะๆอ่า
ใช่สี่ห้าคนหกคนได้เลยนะคะเนี่ยกว้าง
แล้วก็ นึกถึงพอพี่คิมพูดถึงเรื่อง island จริงๆนะ คือพื้นที่ตรงนี้วางแบบ island ขนาดใหญ่บางทีแบบเราเตรียมอาหารฝั่งนี้นะคะ แล้วก็หันไปทำกับข้าวฝั่งนี้นะโอ้ยเดี๋ยวบรรยากาศจริงๆ
ดีเลยเนาะ
เออค่ะ แล้วตรงนี้นะคะเราก็มาถึงส่วนของลานซักล้างหลังบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้กว้างมากค่ะ คือเมื่อกี้ว่าครัวก็กว้างแล้วเนาะยังมีพื้นที่เหลือนะคะ ตรงนี้ลานซักล้างกว้างประมาณสองเมตรค่ะพี่ครีม
ค่ะตรงเนี้ยพี่ชอบนะคะก็ส่วนตัวเนี่ยพี่เป็นคนขี้อายพี่ไม่อยากตากผ้าข้างหน้าค่ะพี่ก็จะวางเครื่องซักผ้าตรงนี้นะคะมีต่อท่อไว้ให้แล้วแล้วก็ก๊อกน้ำไว้ให้แล้วแล้วพี่ก็จะตากผ้าตรงนี้เลยค่ะ
อ่า อ่า ก็คือแบบซักเสร็จปุ๊บเอาผ้ามาตากตรงนี้แบบว่าได้เลยเนอะเรียบร้อยไม่ต้องไปตากหน้าบ้านให้มันเกะกะเนอะอ๋อ็
ใช่ ค่ะ อืม ใช่ แล้วก
ดีดี
มีแท้งน้ำปั๊มน้ำให้ด้วยนะคะอันเนี้ยก็
อ๋อเราติดตั้งไว้ให้แล้วเนอะอ่าคือแบบย้ายเข้ามาอยู่แล้วก็คือมีน้ำมีปั๊มน้ำถังถังสำรองน้ำไว้ใช้เลย
ก็คือพร้อมใช้เลยค่ะพร้อมใช้เลย ใช่อันเนี้ยดีเลยค่ะ
อ่าดีค่ะ
จะได้ไม่ต้องซื้อจะได้ไม่ต้องต่อใหม่นะคะ
อ่าคือเราติดตั้งไว้ให้ครบแล้วนะคะ แล้วเราก็มาในส่วนที่ชั้นสองกันนะคะ ซึ่งชั้นสองนี้นะคะจะมีถึงสองห้องนอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูที่ห้องแรกกันก่อนนะคะ อ่าห้องอันนี้ห้องนอนชั้นสองค่ะ อยู่ฝั่งหน้าบ้านนะคะ ซึ่งห้องนี้นะคะจะมีระเบียงให้ด้วยค่ะพี่ครีม ห้องนี้นะคะมีขนาดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด ตารางเมตรค่ะ ซึ่งถ้าเทียบเรื่องของพื้นที่ใช้สอยจริงๆ ถือว่าเยอะมากเลยนะคะ ซึ่งเราสามารถวางตัวเตียงเอ่อ หกฟุตอ่า
King size เลย
เตียง king size ใช่ค่ะ แล้วก็ยังสามารถทำเป็นแบบจุดบิวตู้เสื้อผ้าอะไรก็ยังสามารถทำได้
อืม
แล้วก็ที่สำคัญชอบมากเลย ห้องนอนมีระเบียง และไม่ใช่ระเบียงเล็กๆนะคะ เป็นระเบียงขนาดใหญ่ค่ะ บางทีเราตื่นมานะคะ ก็แบบอาจจะแบบยังไม่ได้อยากจะลงไปข้างล่างอย่างนี้ เราก็แบบเปิดหน้าต่างชมระเบียงอะไรตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้มุมดีมาก คือบางทีคุณผู้หญิงชอบแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ย แบบว่าให้มันมีแสงธรรมชาติ ตรงนี้เราก็สามารถวางส่วนของโต๊ะเครื่องแป้งนะคะ เพื่อที่จะใช้แสงธรรมเอ่อธรรมชาติเนี่ยในการแต่งหน้าได้ กว้างมากจริงๆ แล้วก็ตรงนี้เราก็เปลี่ยนพื้นลามิเนตให้ใหม่หมดค่ะ เหมือนบ้านใหม่เลย คือพร้อมอยู่จริงๆนะคะ
เข้ามาในส่วนของห้องเล็กนะคะ ก็ห้องนี้สามารถทำเป็นห้องนอนก็ได้ วางเตียง สามจุดห้า ฟุตนะคะ แล้วก็วางตู้เสื้อผ้าวางโต๊ะเครื่องแป้งได้
อ่า
หรือว่าเราจะทำเป็น walk-in closet ก็ได้นะคะ
อ๋อใช่เพราะว่าเมื่อกี้คือห้องหน้าบ้านมันเป็นห้องนอนเนอะบางทีสมาชิกไม่ได้เยอะก็สามารถทำแบบชั้นเนี้ยคือเป็นห้องแต่งตัวของตัวเองได้เลยอ่าไอเดียดีมาก
ใช่ ได้เลยเนาะ แล้วก็ใกล้ห้องน้ำด้วย ออกห้องน้ำมาเราก็แต่งตัวแล้วก็เข้าห้องค่ะ
อ่า
อ่า
เยี่ยมมากๆค่ะคือพื้นที่เนี่ยสามารถจัดสรรได้เลยนะคะ
เข้ามาในส่วนของห้องน้ำนะคะ เราก็ปูกระเบื้องให้ใหม่นะคะ แล้วก็เน้นตรงตัวหินอันนี้จะเป็นหินธรรมชาตินะคะ
อ่าคือเราเป็นกระเบื้องลายหินนะคะก็ถ้าสังเกตใกล้ๆเนี่ยมันจะแบบมันไม่ใช่เป็นลายแบบว่าเรียบๆแล้วก็แบบหายไปนะแต่ว่าถ้าเรามาจับ texture จริงๆคือมันจะมีแบบว่ามีความแบบเหมือนเราสัมผัสหินธรรมชาติอ่าคือมันให้แบบความรู้สึกเวลาเราอาบน้ำนะคะแล้วก็แบบเหมือนได้อยู่กับแบบอาบน้ำบนหินนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเราปูให้ตั้งแต่พื้นถึงฝ้าเลยนะคะนอกจากเรื่องของประโยชน์การใช้งานคือมันทำให้ไม่ลื่นแล้วเนี่ยอันนี้มันยังได้ยังได้เรื่องของความสวยงามด้วยอ่า
ขรุขระนิดๆ สวยงามเนาะค่ะ แล้วก็สุขภัณฑ์ก็เปลี่ยนให้ใหม่หมดนะคะ ชักโครกอ่างล้างหน้า แล้วก็ shower นะคะ
อ่า
เปลี่ยนให้ใหม่หมดเลยค่ะ ค่ะ มาถึงชั้นสามนะคะ เราก็มีห้องนอนใหญ่อีกหนึ่งห้องค่ะ ไปดูข้างในกันเลยค่ะ
อ่าใหญ่จริงๆค่ะพี่ครีม
กว้างมากเลยค่ะ
กว้างจริงคือชอบนะชอบบ้านสามบ้านสามชั้นเนี่ยเพราะว่าห้องของแต่ละห้องเนี่ยมันจะมีขนาดที่แบบใช้สอยได้จริงเนาะห้องมีขนาดใหญ่คือวางเตียงแล้ววางโต๊ะตู้เสื้อผ้าแล้วมันก็ยังพื้นที่ยังเหลือเฟือนะแล้วก็ที่สำคัญมีระเบียงด้วยโอ้โหคือดีมากๆชอบจริงๆเนาะแล้วก็ดีไซน์การตกแต่งคืออันนี้แล้วก็ปูพื้นลามิเนตให้ใหม่นะคะแล้วก็สีผนังก็คือเป็นสีขาวทำให้ห้องดูโปร่งแล้วก็ที่สำคัญ
ค่ะ มีระเบียงค่ะ
บานหน้าต่างบานประตูบานเลื่อนอันนี้คือเราก็เปลี่ยนใหม่เนอะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยคือพอเป็นกระจกขนาดใหญ่อะค่ะมันทำให้ตัวบ้านตัวห้องเนี่ยมันยิ่งโปร่งมากขึ้นไปอีกเนอะ
ค่ะ อ่าดูโล่ง
อ่าแล้วก็กระจกนะคะที่สำคัญเลยคืออันนี้ถ้าสังเกตจริงคือมันจะเป็นสีเขียวตัดแสงนะคะตรงนี้ ช่วยทำให้กรองแสงจากนอกบ้านนะคะเข้ามานะคะได้น้อยลงแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยถนอมชุดเครื่องนอนเตียง
อืม
ของต่างๆของลูกค้าภายในบ้านได้ยิ่งดีอ่าใช่แล้วก็ตรงนี้เหมือนเช่นกันเหมือนชั้นสองก็คือเรามีบานหน้าต่างนะคะให้แสงธรรมชาติเข้ามาอันนี้มองไปปุ๊บด้วยความที่หน้าบ้านเราไม่ชนใครอ่ามองไปปุ๊บก็ได้มีความเป็นส่วนตัวหน่อยนะคะห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของชั้นสามเนอะคือฟังก์ชันหรือว่าพื้นที่เนี่ยสามารถใช้งานได้ดีจริงๆค่ะ
ดีเลยเนาะ ค่ะที่ชั้นนี้ก็ยังมีห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะหรือจะทำเป็น
อ่า
walk-in closet ก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็ห้องอ่าที่ชั้นสามเนี่ยเราสามารถกั้นประตูตรงนี้เลยทำเป็นเพนท์เฮาส์ไปเลยก็ได้
อ๋อ อ๋อใช่คือแบบพอมันเป็นชั้นสามเนอะมันก็แบบว่าเป็นชั้นสุดท้ายแล้วของบ้านก็คือบางทีสมาชิกไม่ได้เยอะก็
ใช่
ก็สามารถกั้นตรงนี้เป็นแบบ private zone ของเราได้เลยเนอะอ่าดีดีค่ะอันนี้
ค่ะ มาดูกันในส่วนของห้องน้ำนะคะ ในส่วนของห้องน้ำนะคะก็ ปูกระเบื้องให้ใหม่หมดทั้งห้อง ห้องนี้จะเป็นโทนสีขาวไม่ซ้ำกับเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ไม่จำเจนะคะ แล้วก็มีฉากกั้นให้ด้วยตรงกลาง อันนี้ดีเลย เวลาอาบน้ำจะได้ไม่เปียกออกมาข้างนอกค่ะ
อ่าคือแบ่งโซนเปียกโซนแห้งไปเลยใช่ไหมคะ
แล้วก็ ค่ะ
โครงการนี้นะคะตั้งอยู่ในซอยนาคนิวาสสามสิบเจ็ดค่ะซึ่งจะเชื่อมต่อได้ทั้งถนนลาดพร้าวค่ะถนนเกษตรนวมินทร์จะใกล้กับโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนสตรีวิทย์สองค่ะโรงเรียนบดินทร์สิงห์สิงหเสนีค่ะใกล้โรงพยาบาลใกล้เคียงนะคะก็จะมีโรงพยาบาลลาดพร้าวโรงพยาบาลเวชธานีโรงพยาบาลโชคชัยเอ่อเปาโลโชคชัยสี่นะคะที่สำคัญเลยค่ะยังใกล้เรื่องของห้างสรรพสินค้านะคะจะมีห้างเซ็นทรัลอีสต์วิลล์นวมินทร์ซิตี้เดอะวอล์คเกษตรนวมินทร์หรือว่า ซี ดี ซี เอกมัยรามอินทราค่ะและที่สำคัญนะคะถนนเกษตรนวมินทร์นะคะตัวโครงการนี้ค่ะยังใกล้ของทางด่วนเอกมัยรามอินทรานะคะซึ่งจะออกไปทางวัชรพลหรือว่าจะเข้าเมืองไปทางเอกมัยก็สะดวกได้เช่นกันค่ะ
สำหรับหลังนี้นะคะ ฟังก์ชันก็คือ สาม ชั้นค่ะ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถนะคะ พื้นที่ ยี่สิบแปด ตารางวาค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบสองจุดแปด ตารางเมตร
หน้าบ้านทิศไหนคะหลัง
หน้าบ้านหันไปทางทิศใต้ค่ะรับลมได้ดีด้วย
อ่าอ่าซึ่งเป็นทิศใต้เนี่ยเป็นทิศดีทิศมงคลอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะหลังนี้ท่านผู้ชมคงจะสงสัยกันแล้วนะคะว่าหลังนี้ราคาเท่าไหร่นะคะหลังนี้ค่ะบ้านนาคนิวาสสามสิบเจ็ดนะคะมาในราคา สามล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะ คุ้มไหมคะ
พี่ว่าคุ้มนะคะ เพราะว่าพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างเยอะ ห้องนอนก็กว้าง อันนี้ชอบ แล้วก็ห้องครัวกว้างเลย แล้วก็มีพื้นที่ชั้นล่างเนี่ยกว้าง ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวนะคะ ที่เพิ่งเริ่มต้น
อ่า
มีลูกสองคนสามคนได้เลย มีผู้สูงอายุก็ได้เลยค่ะ
อ่าใช่ค่ะซึ่งคุ้มค่ามากมากๆเลยนะคะเมื่อเทียบกับทำเลที่ตั้งของโครงการนะคะอยู่ทำเลใกล้ตัวเมืองค่ะใกล้ลาดพร้าวใกล้ทางด่วนค่ะซึ่งเชื่อมต่อได้ทั้งทางเอกมัยหรือว่าไปทางวัชรพลนะคะใกล้ห้างสรรพสินค้าค่ะใกล้โรงพยาบาลใกล้โรงเรียนคือใกล้ทุกอย่างครบวงจรซื้อที่นี่ คุ้มค่าแน่นอนเลยค่ะ
สำหรับสัปดาห์หน้า Bangkok Review จะพาไปชมบ้านหลังไหนฝากติดตามกันด้วยนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ฝากช่องทางการติดต่อของ Bangkok Asset นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Line แอดค่ะ Facebook YouTube นะคะ หรือว่า TikTok หรือว่า ไอ จี นะคะ Instagram นะคะ ตอนนี้เรามีช่องทางการติดต่อทุกช่องทางเลยนะคะ ยังไงฝากทุกท่านนะคะ ติดตามด้วยนะคะ search ได้เลยค่ะ Bangkok Asset ตามที่ขึ้นด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
สำหรับวันนี้ครีมกับเบลลาไปก่อนนะคะ
พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ
รับชมผลงานของเราแล้วอย่าลืมกด Subscribe Channel Bangkok Asset และติดตามช่องทางต่างๆของเราด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารบ้านหลังใหม่ๆ และโปรโมชั่นดีๆจากเราค่ะ